ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติ ธัมโมสกจังโสตโพ ติณ บัดนี้ จะได้ วิสัชนาพระธรรมเทศนา ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้า ตามทางแห่งศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาเป็นปุพพาประลำดับ สืบต่อจากธรรมเทศนาในตอนกลางวัน คือเป็นธรรมเทศนาเนื่องด้วยวิสาขบูชา ดังที่ท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่เป็นอย่างดีแล้ว เมื่อตอนบ่ายนี้ ได้แสดงธรรมเทศนาในลักษณะ เป็นการแนะเพื่อความเตรียมพร้อม สำหรับการทำวิสาขบูชาให้มีผลดีถึงที่สุด ในครั้งนี้ จะได้แสดงธรรมเทศนา ที่เป็น เรื่อง ต่อเนื่องกันมา ในบางประการ เมื่อเราได้ทราบพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นประจำอยู่ในใจ ในขณะที่ ทำการบูชา ด้วยการเวียนประทักษิณ เป็นต้น ข้อที่จะต้อง นึกมากสักหน่อยก็คือข้อที่พระองค์ ทรงพยายามอย่างที่สุด ที่จะช่วย ขน สัตว์โลกนี้ให้ข้ามพ้นจากวัฏสงสารได้ เปรียบความลำบากในข้อนี้ ว่าเหมือนกันกับการ ไสช้าง ลอดรูเข็ม แต่พระองค์ก็ทรงประสบความสำเร็จ คือพาออกไปได้ บางตัว หมายถึงช้างบางตัวออกไปได้ ถึงกับเป็นพระอรหันต์ก็มี เป็นพระอนาคามีเป็นพระสกิทาคามีก็มาก และเป็นพระโสดาบันในก็ยิ่งมากที่สุด นี่ก็แปลว่า มีช้างจำนวนมากได้ลอดรูเข็มออกไปได้ เป็นความสำเร็จในการไสช้างของพระองค์ บัดนี้ก็เหลืออยู่แต่ช้างทั้งหลาย ที่ยังเกลื่อนกลนอยู่ใน สถานที่นี้ ว่าจะมีปัญหาอย่างไร ว่าจะออกไปได้ในลักษณะที่เป็นการลอดรูเข็ม ช้างที่ยังมีไฟฟ้า หรือธุลีในดวงตาหนา เกินไป ยังไม่รู้จักแม้แต่พระพุทธเจ้า ว่าคืออะไร โดยแท้จริง อย่างนี้แล้วจะไปพบ กันกับพระพุทธเจ้าได้ที่ไหน จึงจะได้รับการโปรดปรานในลักษณะที่ว่าจะช่วยไสออก ไปโดยลอดทางรูเข็ม ดังนั้นท่านทั้งหลายก็คงจะเห็นด้วย ถ้าหากว่าอาตมาจะกล่าวว่าเราจะต้องรู้จักพระพุทธเจ้ากันเสียก่อน การรู้จักพระพุทธเจ้านี่ก็มี ความยากลำบาก อยู่เป็นอันมาก เช่นอาจจะกล่าวได้ว่า มีพระพุทธเจ้าที่แท้จริง ก็มี มีพระพุทธเจ้าตามทัศนะ ของบุคคลนั้นๆมีอยู่หลายชั้นหลายระดับ และพระพุทธเจ้าตามทัศนะ ของบุคคล ผู้ไม่มีสติปัญญาเพียงพอแล้ว ก็ไม่เป็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงได้ แถมจะกลายเป็นพระพุทธเจ้าที่บังพระพุทธเจ้าไปเสียอีก เขามีพระพุทธเจ้าตามทัศนะของเขาชนิดหนึ่งติดอยู่ที่ตา แล้วเขาจะเห็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงได้อย่างไร เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องระวังพระพุทธเจ้าตามทัศนะของตนของตนนั้นให้มาก พินิจพิจารณาศึกษา วิเคราะห์วิจัยกันให้ดีๆ เพื่อว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงแล้วก็ไม่บังพระพุทธเจ้า